คุณผู้ชมมาอีกแล้ว อิ่มจังตังอยู่ครบเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยๆ
อืม ค่ะ
แล้วสมัยนี้มันสแกนจ่ายไงแล้วมันก็มีพวกสลิปปลอมอ่ะ
เอ อ ใช่
ก็โชว์เจ้าของจ่ายได้เรียบร้อยปรากฏเงินมันไม่เข้าเหตุการณ์นี้เดี๋ยวไปดูหน่อยวงจรปิดจับเอาไว้ได้แล้วร้านอาหารแถวๆนนทบุรีดูหน้าเอาไว้เลยแล้วกันนี่เกิดเหตุแบบนี้ฮะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้นะครับเดินเข้ามาเห็นไหมดูคุ้นเคยนะฮะเดินเข้ามาในร้านอาหารสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากินในร้านยังไม่จบสั่งอาหารเอากลับบ้านอีกชุดหนึ่งด้วย พนักงานหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปนะครับนำ QR code ไปให้เธอสแกนเพื่อที่จะคิดเงิน ผู้หญิงคนนี้บอกอ้าวอาหารที่สั่งเนี่ยยังไม่เสร็จเลยแต่ไม่เป็นไรนะน้องเดี๋ยวพี่ไปรอน้องที่รถน้องทำอาหารเสร็จปุ๊บเอาไปส่งพี่ที่รถ เมื่ออาหารเสร็จครับ
ค่ะ
พนักงานนำไปส่งที่รถผู้หญิงโชว์สลิปให้ดูเลยโอนเงินบอกเรียบร้อยแล้ว
อา
ขับรถออกไปทันที คือถ้าโอนที่ร้านเจ้าของเขาเช็คได้
เช็คได้
โอนที่รถปุ๊บน้องพนักงานไปส่งกับข้าวคนนี้ไง เขาไม่รู้ว่าเงินเข้าหรือยังแบบนี้นะฮะ พนักงานกลับมายืนหน้าประตูแบบงงๆหลังจากเจ้าของบอกเฮ้ยพี่ยังไม่ได้เงินโอนเข้ามาเลยมองกลับไปรถคันนี้หายไปแล้ว ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่า ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
อืม
เงินไม่เข้าหรืออะไรยังไงอันนี้ยังไม่รู้นะ แต่หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์นี้เจ้าของเขารู้สึกว่าเขาโดนแน่ๆ
ค่ะ
เขาก็เลยนำคลิปไปโพสต์เตือนภัยประกาศตามหาผู้หญิงคนนี้ที่ยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารครับ เขียนแบบนี้ว่าฝากแจ้งเตือนคนในรูปมาซื้อของแล้วไม่ยอมโอนเงินไม่รู้คุณเคยทำที่ร้านไหนหรือเปล่าสั่งกับข้าวเครื่องดื่มแล้วไม่โอนเงินให้ร้านรวมถึงแจ้งเตือนร้านค้าถ้าเจอบุคคลนี้
อืม
นี่เจ้าของร้านนะครับเราเลยไปที่ร้านนี้ฮะเฮงเฮงข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มปลาอยู่ติวานนท์อยู่ที่ปากเกร็ดนะฮะ
ค่ะ
เจ้าของร้านชื่อคุณนันทวันเนี่ยเธอนำคลิปมาให้เราดูนำใบเสร็จรายการอาหารที่ผู้หญิงคนนี้สั่งไปทั้งเครื่องดื่มและอาหารที่กลับบ้าน ให้ผู้สื่อข่าวนำมาเผยแพร่ได้เลย ยอดเงินเท่าไหร่เนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นเลข3หลัก
ไหนดูซิ นี่ๆๆ498 บาท
ครับเจ้าของร้านบอกว่าจริงๆแล้วดูแล้วผู้หญิงไม่ได้มาคนเดียว
ค่ะ
มีผู้ชายขับรถมาให้สั่งอาหารไป4อย่างแล้วก็ทำทีมาเดินคุยพูดจาทักทายเอ๊ะทำไมวันนี้ร้านเงียบจังเดินไปเปิดตู้เครื่องดื่มหยิบมาดื่ม ขวดหนึ่งก่อนเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะอีกขวดหนึ่งเอากลับไปบ้าน แล้วระหว่างที่ลูกค้าดื่ม เจ้าของร้านเลยไปคิดเงินซะ
ค่ะ
400 กว่าบาทเนี่ยเธอก็เลยอ้างว่ากับข้าวไม่เสร็จเดี๋ยวพี่ไปนอนที่รถเนี่ยนะครับเอาไปฟังดูฮะ
อ๋อ
เราเอาบิลมาให้เขาบอกว่าพี่สแกนจ่ายเงินก่อน แล้วเขาเลยบอกว่า กับข้าวยังไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยจ่าย แล้วเขาก็ถือบิลออกมาข้างนอก มารอข้างนอก พอถือบิลออกมารอข้างนอกปุ๊บเด็กเสิร์ฟเขาก็พอกับข้าวเสร็จ เด็กเสิร์ฟก็ออกมาเก็บบิล พอมาเก็บบิล เขาก็เหมือนสแกนแล้วแต่ว่ามันเด็กเสิร์ฟบอกว่าขึ้นสแกนแล้วและเด็กเสิร์ฟก็เลยตะโกนเข้าไปถามเพราะกระจกมันเปิดอยู่นะคะก็เลยตะโกนเข้าไปถามว่าพี่ได้ยังหนูบอกยังไม่ได้พอบอกยังไม่ได้เขาเลยว่าเด็กเสิร์ฟก็เลยว่าพี่แต่มันขึ้นโอนสำเร็จแล้วนะบอกยังไม่ได้ก็เลยกวักมือว่าให้เรียกเขาไว้ก่อนแต่เขาขึ้นรถเลยขึ้นรถแล้วขับรถออกไปเลย
นี่เจ้าของร้านบอกหลังเกิดเรื่องนะฮะพี่สาวเธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์เตือนภัยใน Facebook ยืนยันเธอไม่อยากจะประจานไม่มีเจตนานะครับเลยแต่อยากจะพิสูจน์ไงว่าผู้หญิงคนนั้นที่ออกรถไปเลยเนี่ย
อ๋อ
แล้วบอกว่าโอนแล้วโดยที่เด็กที่เอาอาหารไปส่งเขาไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
คุณตั้งใจหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
คุณตั้งใจจะชักดาบจะเชิดหรือว่าคุณมันเกิดกรณีผิดพลาด ก็ขอให้กลับมาที่ร้านเอาเงินมาจ่าย
ร้านยังใจดีนะให้โอกาส
ร้านเขาบอกเขาไม่ได้แจ้งความเลย
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าร้านเคยมีประสบการณ์โดนแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งด้วยฮะ
ค่ะ ก็ฝากเตือนภัยหลายๆร้านด้วยเนาะ